อธิบายคำว่าทำรอบนอกให้ฟังหน่อยครับว่าเป็น step แบบไหนบ้าง
รอบนอกของตัวถัง
ครับ
ก็คือ
และเห็นหน้าหล่อๆแบบนี้ครับ ทำอะไรไปเพิ่มมั่ง
ก็บอกแล้วว่าไทเกอร์ขาดไม่ได้เลยคืออยากเสริมหล่อไทเกอร์ทักมาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มากับผมแอดเจฟนะครับ
ครับจิ๊บ JF ครับผม
ครับก็วันนี้นะครับเรามาเผยโฉมนะครับสำหรับพี่เสือชุมพร
ใช่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้ามาไกลจากชุมพร นะครับก็ในระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก30 วัน
อืม
นะครับ30 วันก็จะได้เห็นครับ รถก่อนเข้านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูหน่อยนะครับว่ารถ สภาพการผ่านการใช้งานมาก็คือรถ20 ปี
ครับ
ผ่านการใช้งานมามันก็มีทั้งสนิมมีนู่นนี่นั่นแต่ลูกค้าคันนี้ครับก็ได้เกริ่นไว้อย่างแรกเลยว่าอยากให้เราทำมาแล้วให้มันใหม่ที่สุด
ให้มันดู
แต่ step คันนี้ มึงไม่ได้พูดเลยเหรอ
ก็ฟังอยู่เนี่ย
<laughs> อ่ะ step คันนี้นะครับลูกค้าบอกว่าอยากเขาเรียกว่าทำ step รอบนอก อธิบายคำว่าทำรอบนอกให้ฟังหน่อยครับว่าเป็น step แบบไหนบ้าง
รอบนอกของตัวถัง
ครับ
ก็คือ สีรอบนอกเนี่ยทำใหม่หมดเลย รื้อแต่ว่าเราจะไม่ได้รื้อประตู
อ๋อ
คือเราไม่ได้ทำซอกใน
ครับ
แล้วก็แต่แคลิบอยเขาเรียกตัวหลังคาหลังในแคลิบอยตัวหลังเนี่ยเรายกออก เพื่อที่จะเก็บแผงหลังเก๋งให้เนียน
เดี๋ยวไม่เห็นภาพ ไปชมกันใกล้ๆดีกว่าไปดูกันครับนี่
ไป อันนี้มีจุดเด่นด้วย นี่ กันชนหน้าก่อนเลย
อ่ะโห
ของเดิมก็คือซีด
ครับ
ตามอายุการใช้งานเหมือนเดิม
ผ่าน การใช้งาน
เราก็พ่นสีเฉพาะอีก ตัวนี้ไม่ใช่ powder coat นะเป็นสีเขาเรียกว่ายี่ห้อแรปเตอร์แล้วกัน
ครับ
เป็นสีออกเม็ดเหมือนที่เราเคยเห็นคลิปเก่าๆไปที่เป็นสีระเบิดแต่เป็นระเบิดแบบละเอียด
ละเอียดเบอร์อะไร
งงอีก ละเอียดอันนี้ประมาณเบอร์6เบอร์อันนี้เบอร์ถ้าเบอร์100แล้วกัน
ก็มีค่อนข้างจะมีเนื้อหน่อยนะครับแล้วก็เห็นไอ้พวกนี้ใหม่ๆเนี่ยโหเนี่ยนี่เราทำแต่งให้เขาใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เราใส่เสริมครับเพื่อในการใช้งาน
อ๋อ โอเคใช้งานวินได้
ใช่ครับ
นี่ แล้วก็
พวกตะขอพวกนี้เราก็บิ้วใหม่
ชุบใหม่
ชุบซิงค์ใหม่
แล้วเห็นหน้าหล่อๆแบบนี้ครับทำอะไรไปเพิ่มมั่ง
ก็บอกแล้วว่าไทเกอร์ขาดไม่ได้เลยคือชุดไฟหน้าตาลึก
อ๋อ
กระจังหน้าทำแบบออสซี่เป็นสีเทา นี่โลโก้ใหม่ๆเห็นไหมหน้ากระจังใหม่ๆนี่ไฟมุมตัวนี้เป็นตัว
โลโก้ใหม่ เห็นไฟมุมด้วย
smoke
โอ้โห
ต้องมีเลย
คือ อยากจะให้ขึ้นรูปของเก่าอีกทีนึงว่าข้างหน้ามาเป็นยังไง
ดูว่าหน้าเก่าอาจจะอายุประมาณสัก30อันนี้หน้า25แล้ว
โอ้โห
เนี่ยหล่อๆ
ออกแนวแบบมีเสน่ห์หน่อยๆ แล้วก็คันนี้เปลี่ยนฝากระโปรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ของเก่าค่อนข้างจะ ของเก่าใช้งานได้เหมือนกันแต่เขาเรียกว่าเหมือนเวลาปิดคือโครงอ่ะตัดเยอะไปหน่อยเวลาปิดมันค่อนข้างจะยิบยับไปหน่อย
ใช่ จะนิ่ม
นิ่มเราก็เลยเลือกเปลี่ยนฝาใหม่แล้วก็เจาะใหม่
จัดทรงใหม่
นี่แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเนอะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนด้านในก่อน
ใช่ มีอุปกรณ์ item เสริมขึ้นมาอีก
โอ้โห
ตัวนี้ที่หายากๆแล้วก็เขาเรียกว่าความเรียบเนียนตัวนี้ไม่แพ้ของแท้เลย
คือแผ่นความร้อนตัวนี้เขาบอกว่ากันไฟ
กันไฟเดี๋ยวเราอาจจะมีคลิป
เทสให้ดู
สั้นๆแคบๆเทหน่อยว่ามัน กันไฟจริงเปล่า ความเรียบเนียน
กันไฟไปโดนที่อื่นแต่โดนอันนี้มาอย่างเดียวเลย
เรียบร้อยสวยงามครับอันนี้
ไม่เป็นไร ประมาณนี้ครับชุดหน้านะครับแล้วก็ ดูด้านนี้ก็ได้ครับดูด้านข้างนี้นี่คันนี้เปลี่ยนกระจกบังลมหน้าใหม่นะครับแผงคอจิ้งหรีดเปลี่ยนใหม่
ใช่ เปลี่ยนใหม่
คิ้วยาง
นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเน้นเลยทำสีใหม่แล้วยางเก่าไม่ได้เลยต้องเปลี่ยน
โอ้โห คันนี้ก็ทุกอย่างเลยไฟมุมไฟนี้
ใช่
คือแค่ส่งหาลูกค้าครับบอกกิ๊กเดียวว่าไอ้นี่เก่าเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับนี่แหละอันนี้แหละคือ ต้องบอกว่าลูกค้าเข้าใจกับรถเนี่ยมันเขาเรียกว่า
คุยกันง่ายคุยเข้าใจกัน
ก็เลยเข้าใจกันทำแล้วมันจะสนุกนะฮะ
ใช่ นี่อย่างคิวรีดน้ำ
โอ้โห
ทั้ง4บาน
ใหม่หมด
คิวหลังคา ใหม่
กระจกบังลมหน้าคิ้วขอบยางกระจกก็ยังใหม่
ใหม่ นะครับสีสวยรอบนอกสีสวยแล้วพวกยางตามขอบอ่ะต้องสวยด้วย
นี่คือเสน่ห์ของการทำนะครับต้องบอกเลยนี่แล้วก็คันนี้
ใช่ครับ
ติดสติกเกอร์เป็นของแท้ด้วย โอเค
แท้อันนี้แท้ทั้งคันเลยนะ
แท้ทั้งคันเลย
เดี๋ยวดูเรื่อยๆ
เป็น D4D นะครับนี่รายละเอียดคันนี้เจาะลึกจริงๆเลย
ตัวนี้
GLA Body เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะ
กลับไป20 ปีที่แล้วถือว่า
ต้องมีเลย
ต้องมีเลย
แล้วก็คันนี้ครับชุดไฮไลท์คือลูกค้าเนี่ยใส่แคลิบอยมาแต่ของเก่าเนี่ยมีการยาซิลิโคนมา
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
แต่ตอนนี้
อันนี้เป็นแบบใหม่แล้ว
เราเขาเรียกว่าวิธีทำแบบกั้นห้อง
ใช่การห้องแยกห้องเลย
ก็คือ ใส่กระจกหลังเพิ่ม
จะหมดปัญหาเรื่องยางตัวนี้ที่ขาด
ถูกต้องถูกต้อง
จะสวยขึ้นแต่ต้องเสียกระจกอีกหนึ่งบานด้านใน
นั่นแหละครับ เพิ่มกระจกอีกหนึ่งบานก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นใช้งานได้จริงนะครับขอดูด้านข้างหน่อย
ถูกปะ
นี่อันนี้ก็ใหม่ติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ก็แท้อีกอ่ะ
โอ้โห
แยกชิ้นหมด
คือรายละเอียดคันนี้
อย่าง
กรอบไฟ
กรอบไฟก็เปลี่ยนใหม่ของแท้
ไฟมุมนี่ก็แท้
เปลี่ยนใหม่ครับ นี่เห็นไหม
นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ครับนี่
โชว์หน่อยตัวที่หายาก
Limited ครับนี่ 3.0 Limited นี่ก็ถือว่าคันนี้องค์ประกอบโดยรวมถือว่าผมมองว่าครบ
ๆนี่ ครบ
นะครับสำหรับคนที่กำลังจะทำรถนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า restore รถหรือจะทำสีแค่รอบนอกแบบนี้
ใช่
ก็ได้นะครับ
ใช่
คันนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณเจ้าของรถเลยนะครับที่ไว้วางใจผลงาน JF
มาไกลด้วย
มาไกลด้วยครับก็ตอนนี้ลูกค้าได้นัดวันรับรถเรียบร้อยนะครับเราก็เลยมีการเก็บงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับที่ขนส่งด้วย
ใช่ครับ
ลูกค้านั่งรถมาจากสายใต้ครับแล้วเราก็จะไปรับครับแล้วก็มาบริการมารับรถแล้วเดี๋ยวต้องรอดูครับเจ้าของน่าจะถูกใจนะครับต้องฝากความไว้วางใจจากเจ้าของรถด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ขอบคุณมากเลยครับ
ก็ในรายละเอียดรถคันนี้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับเรา ทำให้ครบแล้วนะครับก็ฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจในการทำรถนะครับทั้ง restore ทั้งเปลี่ยนสีนะครับเราจัดการให้ฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
ครับเบอร์โทรนะครับ 0919156545 ครับ
ครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับ 084-144-1991 นะครับอยากได้อะไรทักมาได้เลยแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับฝากกดติดตามด้วยเนาะ
อยากเสริมหล่อไทเกอร์ทักมาครับ
ขอบคุณครับ